ถังซานเนี่ยก็ได้บอกเจ๊ว่าเจ๊เนี่ยไปเถอะข้าเนี่ยคุ้นชินกับที่นี่แล้ว เจ๊เนี่ยก็ลูบไล้ถังซานและถามว่าแน่ใจนะถังซานเนี่ยก็คืมตับเอามือออกไป ถังซานก็อย่างนี้แหละเจ๊เนี่ยก็เลยบอกว่าขอเตือนอะไรไว้สักอย่างหนึ่งที่นี่เนี่ยไม่มีคำว่ามิตรภาพหรอกนะต่อให้เป็นมิตรกันเนี่ยก็เสี่ยงหักหลังกันได้ทุกเมื่อไม่มีหรอกมิตรแท้มีแต่มิจฉาชีพ ถังซานได้เอาชนะมาหลายสนามจนถังซานได้รับฉายาว่าราชาอสูรส่วนหูเลียน่าเนี่ยได้ฉายาว่าทูตแห่งนรกทางหูเลียน่าเนี่ยก็เป็นห่วงถังซานตัวเธอเนี่ยก็คิดเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นห่วงเขาเนี่ยหลังจากนั้นถังซานก็เอาชนะมาเรื่อยๆชนะ68สนามติดภายในระยะเวลา1ปีในตอนนั้นเองเนี่ยหูเลียน่าเนี่ยก็มาหาถังซานเธอเนี่ยมาขอความร่วมมือเพราะว่าเราทั้งสองเนี่ยจะไปฝ่านรกด้วยกันนี่ไงนี่ไงกูบอกแล้วเชื่อกูยังบอกแล้วมิจฉาชีพกูบอกแล้ว บอกแล้วมิตรแท้ไม่มีมีแต่มิจฉาชีพถังซานเนี่ยก็ถามว่าทำไมข้าต้องเชื่อเจ้าด้วยล่ะหูเลียน่าเนี่ยก็บอกว่าถ้างั้นเพื่อเป็นการพิสูจน์ความจริงใจของข้าข้านั้นเป็นลูกศิษย์ขององค์สังฆราชนะเมืองวิญญาณยุทธถังซานเนี่ยก็ว่ามิน่าเป็นศิษย์ของสำนักวิญญาณยุทธนี่เองแล้วว่าแต่เข้าห้องถังซานมาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าที่เข้าห้องมาเนี่ยเข้ามาแบบเงียบๆอย่างเงี้ยแอบน่าสงสัยเหมือนกันนะเนี่ยมาทำอะไรพี่เลนนะเปล่า ไม่ใช่ถังซานก็ถามว่าความขัดแย้งของสำนักห้าวเทียนและสำนักวิญญาณยุทธเนี่ยไม่ใช่ว่าเจ้าไม่รู้หรอกหรอหูเลียน่าเนี่ยก็บอกว่าช่างหัวเรื่องนั้นไปเถอะมาเรื่องเอ้ยพอพอพอมึงหยุดเลยมึงหยุดเลยพี่นัทมึงหยุดเลย แล้วเรื่องร่วมมือล่ะเจ้าจะว่ายังไงกลับมาทางด้านถังซานพี่แกเนี่ยก็มาลงสนามที่ 99 โดยครั้งนี้เนี่ยพี่แกเจอวิญญาณพรหมยุทธ์หมดเลยแต่พี่แกทักษะทางกายภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นมากทำให้วิญญาณพรหมยุทธ์ที่ลุมถังซานเนี่ยกระเด็นไปหมดและคนสุดท้ายที่ยืนอยู่นานที่สุดที่เก่งที่สุดเนี่ยก็เจอจิตสังหารตอนที่ถังซานชนะวิญญาณพรหมยุทธ์เนี่ยราชันสังหารเนี่ยก็โผล่มาพร้อมถามถังซานกับหูเลียนาว่าทางเลือกที่ข้าจะให้พวกเจ้านั้นมีสองทางทางแรกก็คือขึ้นเป็นขุนนางที่นี่สามารถเข้าออกเมืองแห่งการสังหารได้ตามสบายส่วนทางเลือกที่2รับบททดสอบหน้าเมืองแห่งการสังหารย้อนกลับไปเหตุการณ์คืนนั้นหูเลียน่าเนี่ยก็ถือน้ำบาดาลมาแล้วก็บอกว่าของสิ่งนี้เนี่ยต้องดื่มเท่านั้นถึงทำให้หัวใจของข้านั้นไม่กระสับกระส่ายไม่กระสับกระส่ายปากพูดไปเถอะแต่แม่งมือมึงหัดอยู่นิ่งๆมาก อ่อยเก่งใช้ได้นี่แหละคุณสมบัติชัดเจนเลยของมิจฉาชีพเนี่ย ถังซานเนี่ยก็บอกว่าของนั้นน่ะมันกินไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้ของแบบนี้เนี่ยมันมีพิษกินพิษแล้วก็กินพิษเพิ่มไม่แปลกเพื่อดับกระหายเดี๋ยวนะกูงงเลยเดี๋ยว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 กินพิษเพื่อดับพิษกินพิษเพื่อดับพิษฮะ แสดงว่าถ้าเกิดว่ากูโดนงูจงอางฉกกูก็ต้องกินพิษงูจงอางเข้าไปซ้ำใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นถังซานก็ให้ยาเม็ดหนึ่งไปถังซานก็บอกว่านี่คือยาถอนพิษแค่เจ้าลองกินเข้าไปมันจะค่อยๆกัดกร่อนพิษออกมาเจ้าจะเชื่อข้าหรือไม่เชื่อก็ตามใจเจ้าหูเลียน่าเนี่ยก็กินยาแล้วก็บอกว่าข้าเชื่อเจ้า ถ้ากินแม่งไม่ต้องมีแบบ กินยาเสร็จแล้วมันต้องไปกินอย่างอื่นไหมเนี่ยถามจริงแบบว่ามันแบบมันบรรยากาศก็ได้อยู่หรอกนะทำอะไรแบบพิเรนพิเรนที่เมืองแห่งการสังหาร หูเลียน่าเนี่ยก็บอกว่าข้าเนี่ยเชื่อใจเจ้าแต่ก็อยากให้เจ้าเนี่ยเชื่อข้าด้วยหูเลียน่าเนี่ยก็ยื่นมือออกไปถังซานเนี่ยก็จะจับมือแต่หูเลียน่าเนี่ยก็หลบหูเลียน่าเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าข้าเปิดใจบอกเจ้าทุกอย่างแล้วแต่เจ้าเนี่ยคือใครข้ายังไม่รู้แม้แต่กระทั่งหน้าตาเนี่ยก็ยังไม่เห็นเจ้าชื่ออะไรถังซานเนี่ยก็ถอดหน้ากากออกมาอย่างเท่แสงจันทร์ส่องอย่างสวยงามข้าชื่อถังอินหูเลียน่าเนี่ยก็ทำหน้าฟินเลย รอ ถังอินเหรอ กลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันถังซานและหูเลียน่าขอรับการทดสอบพอทางสารนรกถูกเปิดออกเนี่ยถังซานเนี่ยก็ได้พบกับค้างคาวถังซานนี่ก็เลยใช้อาวุธลับเนี่ยจัดการพวกมันแต่ทว่าตัวหัวโจกมันเนี่ยก็โผล่มาเป็นค้างคาวสามหัวแล้วก็มีแต่หัวแบบใหญ่ๆด้วยถังซานและหูเลียน่าเนี่ยต้องรับมือสามหัวพร้อมกันเลยนะสามหัวของค้างคาวเชียวนะ ตัวมันเนี่ยก็เป็นสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมากทำให้ถังซานและหูเลียน่าเนี่ยเกือบไม่รอดแล้วแต่ทว่าถังซานเนี่ยก็สะบัดหูเลียน่าขึ้นไปหูเลียน่าเนี่ยก็งอกหางจิ้งจอกออกมาจับเสาไว้ทางหูเลียน่าเนี่ยก็คิดว่าจะทำยังไงดีทว่าถังซานเนี่ยก็ใช้กรงเล็บเทพเหินเวหาเนี่ยขึ้นมาและทั้งสองเนี่ยก็ร่วมมือกันไปต่อสู้กับมันอีกรอบหนึ่งโดยครั้งนี้เนี่ยให้หูเลียน่าเนี่ยเป็นคนควบคุมเชือกและถังซานเนี่ยก็หาจุดอ่อนถังซานเนี่ยก็ใช้หน้าไม้จูเก๋อเนี่ยยิงซ้ำๆแต่ทว่าตัวมันเนี่ยมีความขี้โกงอยู่อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ายิงไม่โดนจุดอ่อนมันแล้วมันตายเนี่ยพอมันเกิดใหม่เรื่อยๆเนี่ยพลังก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นถังซานเนี่ยก็เลยหาจังหวะโอกาสแล้วก็โจมตีทีเดียว3หัวพร้อมกันนี่พี่ซานพัฒนามาถึงขั้นที่แบบว่าสามารถเล่น3หัวได้เลยเหรอถังซานเล่นทีเดียว3หัวเลยเนี่ยนะ ไม่ไงจะบอกว่ามันเก่งขึ้นเยอะถังซานก็ถามหูเลียน่าเนี่ยจะพักไหมหูเลียน่าเนี่ยก็บอกว่าเราเสียพลังไปมากพักสักแป๊บหนึ่งเถอะในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีสัตว์วิญญาณนรกเนี่ยโผล่มาอีกตัวรอบนี้เนี่ยไม่ใช่3หัวแต่เป็นสัตว์วิญญาณหัวเดียวเป็นชนิดงูแบบทั้งใหญ่แล้วก็ยาวและแถมร้อนละอุถ้าเกิดว่าโดนทีเนี่ยน่าจะมือพอง ถังซานที่ศึกษามันมานานเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่ามันคืองูตะวันเพลิง10หงอนส่วนจุดอ่อนของมันนั้นถังซานเนี่ยก็รู้ดีว่าจุดอ่อนของมันนั้นเนี่ยอยู่ที่หงอนทั้ง10ของมันที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละถังซานเนี่ยก็เลยเปิดฉากโจมตีเลยโดยการดื่มเหล้าเข้าไปแล้วก็จุดไฟพร้อมพ่นไฟออกมาถังซานมันข้ามเรื่องไปแล้วมันข้ามไปนารูโตะแล้ว ถังซานเนี่ยก็เปิดทางให้หูเลียน่าเข้าไปโจมตีมันทว่าหูเลียน่าเนี่ยก็ทำอะไรมันไม่ได้ทั้งสองเนี่ยก็เลยเข้าไปลุกใส่มันสองคนพร้อมกันเลยทั้งสองเนี่ยก็ทำลายหงอนมันมาเรื่อยๆจนเหลือแค่3หงอนทำให้ตัวมันเนี่ยจะพีชีพตัวเองแต่ทว่าถังซานเนี่ยก็ไม่ยอมรีบเข้าไปหยุดพลังของมันไว้ก่อนและก็เป็นทางด้านถังซานที่สามารถหยุดพลังมันได้แล้วถังซานเนี่ยก็ได้ลูกกรมาด้วยถังซานเนี่ยก็บอกหูเลียน่าว่าถ้าเกิดว่าพวกเราอยู่ที่นี่เนี่ยจะเป็นอันตรายทั้งสองเนี่ยก็เลยจะรีบวิ่งออกไปณเมืองแห่งนี้แต่ทว่ายิ่งใกล้ทางออกเท่าไหร่กลิ่นไอสังหารยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นหูเลียน่าเนี่ยก็เห็นภาพถังอินเนี่ยทับกับถังซานหูเลียน่าเนี่ยก็เลยโจมตีถังซานแต่ทว่านางเนี่ยก็รู้ตัวก่อน น่ารู้ตอนรู้ตัวแบบน่ารักเนาะนางเนี่ยก็บอกถังซานว่าขอร้องเธอถังซานช่วยทุบข้าให้สลบทีข้านั้นไม่อยากทำร้ายเจ้าแต่ถ้าว่าปากพูดเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่มือน่ะมือน่ะเฉยๆเป็นไหม ถังซานก็เลยทุบหัวเลน่าเนี่ยให้สลบไปถังซานเนี่ยก็ได้คำนวณทางออกว่าดูจากทรงแล้วย่าเงินคามเนี่ยไม่น่าจะถึงก่อนที่ถังซานจะไปเนี่ยถังซานเนี่ยก็ได้ทิ้งสมุนไพรเทพเนี่ยลงลาวาและถังซานเนี่ยก็คิดในใจว่าเมืองแห่งการสังหารราชันสังหารหวังว่าท่านจะถูกใจของที่ข้ามอบให้นะในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีสัตว์วิญญาณเนี่ยโผล่มาเพียบเลยทำให้ถังซานเนี่ยไม่มีทางเลือกและต้องรีบออกไปโดยการใช้หญ้าเงินคามเนี่ยคู่กับกรงเล็บเทวดาบินทำให้ระยะเนี่ยมันก็เกือบถึงแต่ทว่ามันก็ยังไม่ถึงถังซานเนี่ยก็เลยใช้เนตรปีศาจสีม่วงเนี่ยยิงไปตรงลาวาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไปได้สูงกว่าเดิมพอถังซานออกมาได้เนี่ยถังซานก็รู้สึกถึงเขตแดนเทพสังหารหูเลียน่าเนี่ยก็เดินมาหาถังซานหูเลียน่าเนี่ยก็บอกว่าขอบคุณที่เจ้าช่วยชีวิตข้าถังซานเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องหรอกเราร่วมมือกันแล้วหลังจากนั้นถังซานเนี่ยก็กลับไปหาพ่อส่วนหูเลียน่าเนี่ยก็ได้แต่คิดว่าทำไมถังอินคนนั้นน่ะถึงต้องอยู่สำนักห้าวเทียนด้วยทำไมถึงไม่อยู่สำนักเดียวกันกันนะทางถังซานเนี่ยก็ถามพ่อว่าเรื่องเมื่อ20 ปีก่อนเนี่ยจะบอกเขาได้หรือยังพ่อเนี่ยก็บอกว่ายังหรอกต้องทำตามข้อเรียกร้องของข้าให้ได้ก่อนพ่อเนี่ยได้พาถังซานมาที่เย่เซียนทว่าคนของที่นี่เนี่ยก็ไม่ต้อนรับทำให้ถังซานเนี่ยต้องหักกระดูก2คน และราชาวิญญาณอีกหนึ่งคนเนี่ยก็ไม่พอใจถังซานก็เลยปล่อยทักษะควบคุมมาหาถังซานแต่ทว่าทักษะควบคุมแค่นี้ก็ทำอะไรถังซานไม่ได้ถังซานณเวลาตอนนี้เนี่ยไม่สามารถควบคุมไอสังหารได้พ่อเนี่ยก็บอกให้หยุดก็ไม่หยุดทว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเล่นดนตรีเป็นเสียงดนตรีของพิณใหญ่พามพามพามไม่ใช่นะเสียงเปียโน พอเสียงพิณลอยมาเนี่ยรอบห้องตอนแรกที่มีแต่น้ำแข็งของถังซานเนี่ยก็หายไปและถังซานเนี่ยก็กลับมาปกติอีกครั้งเธอคนนั้นเนี่ยก็ออกมาดูว่าคือใครทว่าเนี่ยพอเธอเห็นถังห้าวเนี่ยเธอก็ตกใจไม่ใช่น้อยเป็นท่านจริงๆหรอเธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเยี่ยหัวขอเรียกว่าอาถังซานแล้วกันนะน่าจะง่ายกว่าอาเนี่ยก็ถามว่าทำไมสภาพของท่านถึงรันทดขนาดนี้ และอาถังซานเนี่ยก็ชวนถังห้าวเนี่ยกลับสำนักถังห้าวเนี่ยก็บอกว่าตัวข้านั้นคงไม่มีสิทธิ์ไปสู้หน้าสำนักแล้วล่ะข้าถอนตัวจากสำนักห้าวเทียนนานแล้วก่อนถังห้าวจะไปเนี่ยถังห้าวเนี่ยก็บอกว่าเสี่ยวซานอยู่เรียนที่นี่สักปีหนึ่งพ่อจะรอที่หุบเขานะ แล้วก็ฝากบอกพี่ใหญ่ด้วยว่าข้ากับนางนั้นได้กันและเสี่ยวซานเป็นลูกชายคนเดียวของข้าลูกชายของข้าเป็นของขวัญที่จะมอบให้สำนักส่วนจะเอาไปต้มข้าแกงอะไรก็ตามสบายเลยไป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  อันหลังนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกือบดีแล้วฮะทางซานเนี่ยก็ได้มายืนคิดว่าทำไมท่านพ่อเนี่ยถึงให้ข้ามาเรียนที่นี่แล้วมือที่ต่อสู้นี้จะเล่นดนตรีได้จริงหรอท่านอาเนี่ยก็เดินมาบอกว่าเจ้าเด็กโง่ตัวเจ้านั้นมีพรสวรรค์มีความแข็งแกร่งแต่ไม่รู้จักควบคุมแล้วจะมีไปทำไมใช่แล้วสิ่งที่ถังซานจะได้เรียนก็คือการฝึกควบคุมเขตแดนเทพสังหารวันถัดมาณห้องเรียนจะว่าไปคนนี้มันก็น่ารักดีนะเนี่ยมันก็ <laughs> หวานดีน่ากิน และก็ดูเหมือนว่านางคนนี้เนี่ยจะเป็นลูกของขุนนางชั้นสูงหรือก็คือเป็นขุนนางของจักรวรรดิเทียนโตทางถังซานเนี่ยพอเริ่มเรียนเนี่ยก็ดีดพิณด้วยเสียงเพี้ยนเลยทำให้ทางห้องเนี่ยก็หัวเราะออกมาถังซานเนี่ยก็ถึงกับของขึ้นแต่ก็ถือว่ายังดีที่ถังซานเนี่ยสามารถยับยั้งตัวเองไว้ได้หลังจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยมา1 ปีถังซานก็ได้กลายเป็นนักเรียนที่โดดเด่นที่สุดทางด้านนางคนนั้นเนี่ยนางคนเดียวที่น่ารักที่สุดอ่ะก็ส่งจดหมายไปหาพี่เสียโดยก็บอกว่าปีนี้เนี่ยถังอินได้รับเลือกถังอินเนี่ยโดดเด่นมากพี่เสียเนี่ยก็อยากรู้ว่าถังอินเนี่ยคือใครทำไมถึงทำให้น้องสาวผู้เย่อหยิ่งเนี่ยยอมรับได้ขนาดนี้